กล่อง Mitsu Cedia Direct Coil นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมบอกว่าคอยออกไม่ครบสูบ ก่อนจะซ่อมก็มาทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบสัญญาณจุดระเบิดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือช็อตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อม ทดสอบดูก่อน ทดสอบอีกสูบหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้คือใช้ได้นะครับ สรุปแล้วคือสัญญาณใช้ได้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งช็อต เดี๋ยวทำการซ่อมให้นะครับ กล่อง ซี จี เก้าสาม Direct Coil นะครับ คอยสองตัว ตอนนี้ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาทดสอบเหมือนกับรถจริงดูนะครับ ทดสอบให้เห็นชัดๆ เวลาไปใส่ในรถ อ่า เดี๋ยวจะหาว่าไฟออกหัวเทียนไม่ครบอีกนะครับ อ่า เคยมีเคสนี้ ก็เลยต้องจำลองให้ออกชัดเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณจุดระเบิดนะครับ ที่ไปหาคอยสองตัว หลอดไฟตัวนี้ นี่ก็จะเป็นหัวฉีด พ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ คอยสองตัว เดี๋ยวป้อนไฟดูนะครับ ก็ออกชัดเจนนะครับ ออกทั้งสี่สูบ ทดสอบข้างนอกออกขนาดนี้แล้ว ใส่ในรถติดแน่นอนนะครับ ผ่านครับผม